จะ
และหนีให้ห่างๆถามคำตอบคำ
ทักทายกันหน่อยนะครับ พูดคุยเล่นสนุกสนุกกันนะครับ
ถาม 5 คำตอบ 5คำ ไม่มีมากกว่านั้นเพราะรู้ชื่อชาติทั้งหมด
พูดคุยกันนะครับ
รู้แม้กระทั่งพฤติกรรมรู้ทั้งหมดครับแต่ผมไม่เอามาเล่าเท่านั้นแหละครับ
สัก5 นาที <laughs> สัก5 นาทีนะ
ทนายวิญญาตบอกแบบนี้ครับ
ดูการเมืองไหมฮะชอบไหมครับการเมือง
ปัญหาการจ่ายเงินเยียวยาก็มีความวุ่นวายให้เห็นถึงความไม่มีประสิทธิภาพและระบบคิดและการบริหารสถานการณ์ตอกย้ำว่ามือไม่ถึงของจริง
การเมือง
ไม่ถึงจริงๆคุณอนุทินอาจจะเหมาะกับการเป็น
ดูมรกตแคะไหมครับ
พ่อค้านักธุรกิจแต่ และที่สำคัญเหมาะกับการเป็นนักการเมืองแต่ไม่เหมาะกับการขึ้นมาเป็นผู้นำฝ่าย
แคะ มรกตดำ
ในตำแหน่งสร
มรกตด่าง ประกายดาว แดง อุตราขับเหลือง
เลิกลักเลยนะครับ ใครนะนายกเลิกลัก
นี่กำลัง
เพราะคุณชาดาของขึ้นแล้ว
อยู่ในนี้กำลังมีกำลังเกิด
หยุดไม่อยู่
กำลังอบอยู่นะครับ
ทุกคนตกใจหมดเลยครับศักดาหนิงชินสิงห์
พิกกี้
นะนายกแป้งที่ยืนอยู่เคียงข้าง
สวัสดีกันนะครับ
ถึงกับหันหลังหนีเลยนะ
มีการเมือง ประกาศกันไหมครับประกาศ ประกาศ
ยังไม่นับรวมส่วนราชการ แม้จะมีคำถามว่าคุณชาดามีตำแหน่งอะไรในครม.ที่จะต้องออกไปพูดแบบนี้ต่อหน้าผู้นำอย่างนายก แต่ถ้ามองกันในมุมบวกเนี่ยนะฮะ เป็นเสียงสะท้อนที่ต้องลงไปเห็นพื้นที่มาและเข้าใจว่าเห็นมากกว่านายกด้วยครับ เห็นมากกว่าเยอะครับ
สวัสดีกันนะครับ
เขาบอกว่าเขารับไม่ได้
คุยกันได้นะครับทักทายกันได้
น้ำไฟไม่มี
ไม่ได้ดูปลานานละ
คุณต้องกำหนดเลยว่าถ้ามันไม่ดีแบบนี้หน่วยงานอะไรฝ่ายรับผิดชอบต้อง
ดูปลากัดแล้วนะปลากัด โอ้ยไม่ได้ดูนานละ
ให้เวลา
นี่
น้ำไฟต้องมา
ประกัดประกัดตัวประกัดลายธงชาติเหรอ ไม่ได้ดูนานไม่ใช่ตายเหรอ <laughs> เอายังอยู่ยังอยู่นี่นี่นี่ นี่ลายธงชาติของเรา คึกเลยดิ
นี่วันนี้ก็ยังไม่มีนะครับ ไปดูนะครับหลายรายการที่เขาสร้างเรื่องแบบนี้และเขา เสียงสะท้อนที่ออกมาจากชาวบ้าน ประทานโทษนะ เขาพูดภาษาว่ารุนแรงนะครับ วาทกรรมและคอนเทนต์สร้างภาพบีบน้ำตาอย่าง ในสังคมและผู้ประสบภั เขารู้สึกได้แม้เขาไม่พูด คุณเล่นการเมืองคิดแต่จะหาเสียงประชาชนอย่างไร เป็นการเปรียบเทียบของ
คุยกันได้ทักทายกันได้ครับ นี่
อีสานใต้ เขามีการเปรียบเทียบเคียงว่าโมเดลของการช่วยเหลือ
แดงๆ ตัวแดงๆ
อาจจะเป็นอีกรูปแบบหนึ่งหรือไม่น่าสนใจนะ ไอ้วิธีคิดแบบนี้น่าสนใจ
โอ้ปวดหลัง
ประเทศไทยมีสสสงขลาแค่
ทายาทาปวดหลัง ดูด้านหน้ากันฮะ ชมสวนกัน พญานาค ปลาเนี่ย อาหารอยู่นี่สวยนี่ตัวนี้สวย ต้องเอาอาหารเม็ดมาให้ละ สวัสดีกันนะครับทักทายกันได้นะครับ ไม่ได้ไลฟ์นานละ ไม่แต่ยุ่งๆวันนี้พอมีเวลาสักหน่อย นี่สวย ให้อาหารปลาครับ ท่านใดอยากเข้ามา ค้าขายเชิญนะฮะตลาดช้อนทองตลาดเต็นท์ยามเย็น นะครับ อยู่บางเสาธงสมุทรปราการนะครับ อยู่ที่บางเสาธงจังหวัดสมุทรปราการ ชมต้นไม้สักหน่อย
ชนชั้นกลางเมืองมาก ประเด็นเรื่องการ
นี่นะฮะ
เผลอๆนะฮะ
นี่
ชนชั้นนำที่อยู่
กวักมรกต กับซับอะไรเนี่ย ซับมงคล
ว่าเขาคิดอย่างไร
เขาบอกว่าผสมกันเสร็จเขาบอกว่ามันจะกลายพันธุ์ <laughs> เชื่อเขาไหม ก็ว่าไปเนาะ วิธีนี่ไงกำลังชำรากเลย รากออกจากตรงนี้ อันนี้กำลังตะปุตะปิ ออกกัน เห็นตุ่มๆแล้ว นี่นะ กวักมรกต เสน่ห์จันทร์ประกายดาว จันผานะ แตกหลอดใหม่มาแล้วเว้ยดูที่หลอดใหม่เป็นไง หลอดใหม่มาแล้วหลอดใหม่มาแล้วรอลุ้น
หากับ คณะงานที่26ด้วย ยังมีรายชื่ออยู่ ประธานวิปก็มีรายชื่อรองประธานวิปก็มีรายชื่อ ก็ยังตอบคำถามไม่ได้
อันนี้จะแตกหลอดเลยก็
เมื่อวานนี้มีข่าวว่ามีการยึดทรัพย์
ใกล้แล้วใกล้แล้ว รอดละ
และคุณไปอยู่ที่
แตกหลอดใหม่ละ
เรียน
มาเลยครับสวัสดีครับ
เครือข่ายเป็นสลิป และสิ่งที่เขามีการตรวจสอบกัน มีการออกมาเคลื่อนไหวกับ